การเงินของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำวันที่ 7-13 กรกฎาคม 2567 นะคะ แนะนำว่าให้ดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ เพราะว่าท้ายคลิปจะมีการวางแผนเพื่อเตรียมพร้อมและรับมือหากมีปัญหาเกิดขึ้นด้วยนะคะ การเงินนะคะได้ไพ่3ใบนี้นะคะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ ให้ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายนะคะ จะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ บางทีอาจจะไปจ่ายพวกเรื่องการเจ็บป่วยนะคะ เพราะว่าทำงานหนักมาก แนะนำว่าอย่าไปเล่นการพนัน อย่าไปติดยาเสพติดอะไรนะคะ ช่วงนี้แนะนำว่าควรหาวิธีการผ่อนคลายนะคะ ที่ไม่ใช่เรื่องการมอมเมานะคะ เพราะว่ามีค่าใช้จ่ายเยอะ ถ้ามีใครมาขอยืมเงินนะคะ ได้เงินคืนแต่ช้ามาก ทำให้คุณขาดสภาพคล่องนะคะ ในเรื่องการเงินนะคะ ถ้าคิดที่จะลงทุนอะไรนะคะ ช่วงนี้ยังติดติดขัดขัดอยู่ค่ะ แนะนำว่าให้เก็บเงินไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปลงทุนอะไร แต่ถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินมีคนพร้อมที่จะให้กำลังใจคุณและพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณได้นิดๆหน่อยๆนะคะ แต่เขาก็ช่วยนะคะ เรื่องเงินนะคะก็จะอาจจะมีรายได้ที่เข้ามานะคะ ถ้าคนไหนนะคะทำงานประเภทที่ว่าช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ อย่างเช่นพวกมูลนิธิ งานครู งานพยาบาลนะคะ งานนี้เป็นงานที่มั่นคงค่ะ เงินที่ได้จากงานพวกนี้นะคะ จะมาช่วยเหลือคุณนะคะ แนะนำนะคะว่าให้ไปทำบุญนะคะ ถวายเทียนให้วัดนะคะ เติมน้ำมันตะเกียงที่วัดนะคะ หลีกเลี่ยงนะคะ พวกอบายมุขทั้งหลายนะคะ ไม่ดีต่อสุขภาพ และช่วงนี้คุณค่อนข้างทำงานหนักนะคะ ยังไงก็ต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะ ถวายร่มให้วัดนะคะ เพื่อเสริมดวงในเรื่องการเงินค่ะ ขอโชคดีค่ะ